สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
พอดีที่แอดลอมไปพิษโลกแล้วที่ คุณสมรผู้ใหญ่ใจดีส่งของมาให้แอดลอมนะคะจะมีของแอดชัยด้วยอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะบล็อกหลังบล็อกหลังหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
โอ
อันนี้ของแอด้ชัยคุณสมรก็เห็นว่าแอดชัยทำงานหนักก็อยากจะให้ดูแลสุขภาพ ก็เลยส่งอันนี้มาให้แอดชัยด้วยนะคะ
เขาใส่แล้วหุ่นดีแล้วแอดชัยมันจะรอบเอวได้ไหมล่ะ
ได้อันนี้นะพี่นั่นแล้ว เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดู เอาตัวอย่างมาให้ดู
เดี๋ยว
มันรัดได้เยอะนี่ พี่ก็ตัวใหญ่กว่าพอๆไอ้ชัยแล้ว <laughs> นี่ อันนี้เห็นไหมมันมาได้อีกเยอะเลย
โอ้
ได้อันนี้ของไอ้ชัย อันนี้มันดีนะ คือแบบ
คือเวลา
มันไม่แข็งแล้วมันแบบว่ามันปรับเหมือนมันเหมือนว่ามันไปตามสัดส่วนที่เรานั่น คือเวลาใส่แล้วมันไม่ทำให้แบบ
ไม่อึดอัด
ใช่
เอาไว้ใส่ทำงาน
ก็เลยดูดีนะอันนี้นะคะ ที่คุณสมรส่งมาให้ไอ้ชัย อันนี้ของแอดลอมมันก็เหมือนกันนะคะ
เออ
ก็
ยื่นหน่อย
นี่นะคะ
กราบขอบพระคุณพี่สมรจาก USA ค่ะ ที่มอบสิ่งดีๆให้กับแอดชัยนะคะได้ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ก็เวลาทำงานแอดชัยก็จะได้ใส่ด้วยก็จะได้ไม่ปวดหลังปวดเอวเนาะ
ใช่ ก็ขอให้คุณสมรมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอให้พี่สมรมีสุขภาพดีแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะ
แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ลอมไปพิโลกกลับมา แม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงนะคะ หรือว่าย่านกน้อยนี่แหละ มอบเงินบอกว่าฝากไปให้แป้งล่ำหน่อยนะคะ ก็ส่งมอบให้สามมนแล้วนะคะ
สา
พี่นกน้อยนะคะ
ธุ
ขอให้พี่นกน้อย
กราบ ขอบพระคุณ คุณแม่นกน้อยนะคะบ้านไร่ภูหลวงนะคะก็ ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพดีแข็งแรงยิ่งขึ้นไปค่ะทั้งครอบครัวเลยนะคะแล้วก็ฝาก FC เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยนะคะช่องคุณแม่ นกน้อย
แม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวง
บ้านไร่ภูหลวงนะคะฝากติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ
ตอนนี้ถ้าติดตามแม่นกน้อยนะคะ ท่านจะได้เห็นน้องมิเกลกับน้องมังกร
ค่ะ
เกือบจะทุกคลิปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ย่านกอาสารับเลี้ยงเปลี่ยนเวรค่ะปลูกคมย่านก
ค่ะ
ก็คือเปลี่ยนเวรกันดูแลน้องมังกรมิเกลนะคะใช่ใช่ใช่ก็จะได้เห็นความน่ารักตรงนั้นด้วย
เลี้ยงหลานแฝด
และอย่างก็จะได้เห็น อะไรนะที่เขาเรียกก่อสร้างอ่ะบ้านอ่ะ การทำบ้านอ่ะ
การทำบ้าน
ที่มั่นคง เห็นพี่เน่งบอกว่าพี่นกน้อย
ที่ มั่นคงแข็งแรงถาวร
ทำเผื่อแผ่นดินไหวด้วยนะ
ใช่
นั่นแหละเผื่อจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนความมั่นคงอะ นั่นแหละนะคะ FC
คือดีแข็งแรงนะคะ ทั้งสวยแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะอยู่ตลอดชั่วลูกชั่วหลาน
ได้ใช่ แล้วก็ได้บุญได้อะไรทุกๆอย่างไปดูนะคะ FC ฝากด้วยนะคะ
จ้าสาธุกราบขอบคุณคุณแม่ค่ะแล้วก็พี่สมรด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพ่อไปธุระเดี๋ยวพ่อมานะ
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
อยู่บ้านนะ
เออ
อยู่ไหมเดี๋ยวพ่อไปบ้านกันนะ
เดี๋ยวมาลูกเดี๋ยวมา เดี๋ยวซื้อผลไม้มาฝาก บ๊ายบายนะลูกพ่อบ้านรู้อยู่รู้อยู่ยืดคอยืดคอยาวมันมา ไหนบ้านพี่ชาตรีหลังไหน อ๋อหลังนี้
พี่อ้วนก็ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อย่างที่ไอ้ลอมบอกนะ วันที่ไอ้ลอมอยู่พิโลกนะคะพอดีผู้ใหญ่ใจดีโทรมาว่า ให้ช่วยซื้อโทรศัพท์ให้น้องหน่อยนะคะ น้องก็คือลูกสาวที่ ชาตรีที่ไปทำงานอยู่ที่บ้านของแอชชัยกับสาวมนนะคะ เขาบอกว่าเขาเห็นคลิปที่แอชชัยทำว่าน้องเรียนดีได้เกรด4ทุกตัวเลยไหม คือได้เกรด4เยอะนั่นแหละเขาก็เลยบอกว่า
ก็เรียนดีแหละ
เขาให้เป็นของขวัญน้องเขาให้ซื้อโทรศัพท์มาให้น้อง อันนี้ซื้อโทรศัพท์มาให้หนูนะลูกนะ อันนี้โทรศัพท์หนู
โอ้สวยเลย
นี่แล้วก็อันนี้ใส่อะไรมาให้เรียบร้อยเลยเขาเรียกอะไรเคส
ซิม มีซิมยัง
หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ซิมยังไม่มีเพราะว่าเขาต้องไปเปิดเขาต้องไปซื้อเอง
ต้องไปซื้อเอง
เพราะว่าคนซื้อจะต้องเป็นชื่อของคนซื้อ
อืม
อันนี้ที่ชาร์จก็ซื้อมาให้ต่างหากแล้ว เขาบอกว่า อยากให้หนูว่า ศึกษาเกี่ยวกับการเรียน เปิดดูในเนี้ย ศึกษาในนี้มันมีโลกกว้างอยู่ในนี้นะลูกนะ แล้วก็บอกว่าอยากให้ดูโซเชียลดูอะไรแค่ประมาณสักชั่วโมงนึง ก็คือจุดประสงค์อยากให้เกี่ยวกับการเรียนให้มาก ถ้าจะดูอะไรก็ดูแบบให้ดูไม่นาน เดี๋ยวมันจะติดนะลูกนะ อันนี้เขาให้
ให้หนูดูครูเฟิร์นสกลนะลูกครูเฟิร์นน่ารัก
เหรอ คือป้าตุ๊
ครูเฟิร์นสอนภาษาอังกฤษ
กอังกฤษ ป้าตุ๊กอังกฤษนะคะ เป็นผู้มอบให้ โทรหาแอดลอมวันนั้นพอดีแอดลอมอยู่ในเมืองพิโลกพอดีเลยก็เลยซื้อมาให้ อันนี้นะป้าตุ๊กอังกฤษให้ลูก อันนี้ แล้วก็ ป้าตุ๊กบอกว่าให้โทรศัพท์แล้วก็มอบเงินให้น้องด้วย500 บาทนะจ๊ะ
ทุนการศึกษานะลูกนะ
น่าเป็นทุนการศึกษาลูกอ่ะ
กราบขอบพระคุณพี่ตุ๊ก
ขอบคุณพี่ตุ๊กนะคะอ่ะอวยพรให้ป้าตุ๊กหน่อย
อังกฤษมากๆเลย
เขาชื่อป้าตุ๊กอังกฤษลูก พูดดังๆ
ขอให้ป้าตุ๊กอังกฤษมีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้ร่ำรวยนะคะ
สาธุ
ก็บอกป้าตุ๊กจะขยันเรียนไหมลูก ก็อย่างที่ป้าตุ๊กบอกคือเขาเน้นเรื่อง ให้มาใช้ประโยชน์เกี่ยวกับการศึกษานะลูกนะ แล้วอันนี้ของป้าล้อม <laughs> มันอาจจะไม่ดี มันอาจจะไม่ค่อยดีป้าล้อมซื้อไว้ แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่มันนานแล้วมันอยู่ที่บ้าน
สวย
หนูดูนะลูกเอาไว้เผื่อหนูใส่เดินไปเดินลุยป่าลุยหนามอะไรจะได้ไม่กัดไอ้หนามจะได้ไม่ทิ่มนะลูกนะ อ่ะโอเค นี่นะค
ขอบคุณค่ะ
ขอพี่ตุ๊กมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปนะคะทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะและขอให้พี่สตีฟมีสุขภาพแข็งแรงกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องซินดี้น้องโคอี้ด้วย
ฮะ
น้องซินดี้น้องโคอี้ด้วยให้สุขภาพแข็งแรง
คือใครอ่ะ
น้องแมว
อ๋อน้องแมวเหรออ๋อน้องแมวก็ชื่อนี้ นะคะขอบคุณนะคะพี่ตุ๊ก
ค่ะสาธุกับพี่ตุ๊กอังกฤษค่ะและพี่สตีฟอังกฤษด้วยนะคะขอให้ ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นไปค่ะ กับสวัสดีค่ะเดี๋ยวเดินทางไปทำบุญกันต่อนะคะ
นะครับ รองเท้าไม่รู้มันจะใช้ได้ไหมลูกซื้อมาไว้แล้วก็อะไรที่แบบสมมติมันทิ้งไว้นานๆแล้วไม่ได้ใช้
สาธุ วันนี้น้องมนต์กับแอดชัยพี่รอมก็จะเดินทางไป ทำบุญทอด พระป่าที่วัดป่านาคำน้อยนะคะหลวงตาอินทวายนะคะเป็นพระป่าร่วมสร้างเจดีย์นะคะ ก็อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคะ FC ฝากเป็นกำลังใจช่องแป้งร่ำเจาะกระแสข่าวดังด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะกราบขอบคุณทุกท่านที่เมตตาเข้ามารับชมค่ะกราบสวัสดีค่ะ ก็ไปถึงวัดก็คงจะบ่ายนะคะเที่ยงบ่าย วัดป่านาคำน้อยนะคะจังหวัดอุดรธานีนะคะอำเภอนายูงนะคะ ลืมบอกก็เป็นพระป่าคนตื่นธรรมนะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2092
พระป่าคนตื่นธรรมร่วมกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะ